เปลี่ยนปลั๊กไฟเองง่ายกว่าที่คิดทำไงไปดูกันไป
ครับก็ปลั๊กไฟนะครับส่วนที่จะเสียบกับตู้ซักผ้านะครับ มันเกิดสนิมแล้วก็ช็อตนะครับเพราะว่า น้ำมันรั่วด้านบนนี้นะครับเดิมมันรั่วนะครับตอนนี้ซ่อมไปแล้วมันก็เลยลงมากระเซ็นถึงตัวของ ปลั๊กไฟเสียนะครับวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนใหม่กันโอเค
อุปกรณ์นะครับก็มีอันนี้เป็นบล็อกนะครับบล็อกฝังเข้าไปในตัวผนังนี่เป็นปลั๊กนะครับปลั๊ก แบบเรามี3รูนะครับแล้วนี้หน้ากากปิดมันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นบล็อกกันน้ำนะครับบล็อกกันน้ำ ก็จะมียางแบบนี้อยู่นะครับป้องกันน้ำนะครับ โอเคปิดได้นะครับ แล้วก็น็อต2ตัวแน่สกรูตัวนี้2ตัวไว้ยึดนะครับ โอเค
ปิดปลั๊กไฟเรียบร้อยนะครับปิดเอาเบรกเกอร์ลงนะครับเดี๋ยวก็จะมาเช็คว่า สายไหนมันเป็นสายไฟสายไหนเป็นสาย neutral นะครับ เพราะตอนนี้จำไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวจะทำการปลอกสายไฟนะครับพอดีรุ่นของไอ้ปลั๊กของตัวของยี่ห้อนาโนเนี่ยมันมีดีอยู่คือ สำหรับมือสมัครเล่นมือใหม่อย่างเรานะครับมันก็จะมีเนี่ยตรงนี้ เป็นระยะที่จะต้องทำการปอกสายไฟนะครับเขาก็เขียนอยู่นะครับว่า ระยะมันอยู่ที่12 มิลนะครับ12 มิลนะครับให้ปอกเข้าไป เดี๋ยวเราจะทำการปอกกันเลย ปอกเรียบร้อยนะครับก็ระยะ12 มิล นี่เพื่อความชัวร์เราก็เช็คไอตัวของไฟหน่อยว่าสายไหนมันมีไฟไหมเพราะเราอันนี้คือเราปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับแต่เพื่อความชัวร์มือสมัครเล่นอย่างเรา นะครับไม่มีนะครับไฟ ไม่มีนะครับก็ระยะ นี่ครับ12 มิลนะครับตามที่ เช็คเลยนะครับเพราะว่าถ้าใส่ไปพอดีเนี้ยมันจะ ไม่โผล่นะครับมันจะพอดีในการที่เราจะยัดเข้าไปในรูนะครับ12 มิลพอดี
ครับก็จะเปลี่ยนตัวบล็อกตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับ
เป็นตัวเดิมมันนี่แหละแต่รุ่นนี้จริงๆ ส่วนตัวนะครับผมว่ามันไม่ดีมันโดนน้ำเป็นสนิมนะครับเพราะของเก่าเป็นสนิมหมดเลย นะครับแต่ก็ มันบล็อกมันมีขนาดนี้เป็นของไซส์นี้ก็เลยต้องใช้แบบเดิมนะครับ ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่เรียบร้อยนะครับเราเจาะรูนะครับเจาะรูเพื่อให้มันเข้ากับไอตัว ท่อ
มีซิลิโคนก็เอาซิลิโคนเข้ามาอัดมาหน่อยนะครับป้องกันมดป้องกันอะไรเข้าไปแล้วก็รวมถึงน้ำด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็เป็นแบบนี้นะครับเอาซิลิโคนอัดเข้าไปด้านขอบขอบมันแบบนี้นะครับก็ ป้องกันน้ำป้องกันมดอย่างที่ว่านะครับ ตามนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เปิดเบรกเกอร์นะครับอันนี้ก็ทำการเช็คไฟนะครับว่าสายไหนมันเป็นสายไฟนะครับสรุปก็คือนะครับอันนี้แสงมันเข้านะครับมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าสายดำนะครับสายดำเป็นสายลายหรือสาย L นะครับเป็นสายที่มีไฟนะครับส่วนสายเหลืองนี้นะครับเป็นสาย neutral หรือสาย N นะครับ ไม่มีไฟนะครับสรุปก็คือสายดำนะครับเดี๋ยวเราไปต่อวงจรกันต่อเลยนะครับเพราะว่าไอตัว มันมองไม่เห็นนะครับมันมองไม่เห็นไฟนะครับตอนที่เราเทส ก็อันนี้ผมเห็นอยู่นะครับแต่ในคลิปมันอาจจะไม่เห็นนะครับ โอเค ใส่ตัวหน้ากากนะครับหน้ากากกันน้ำตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับตามบล็อกของมันนะครับแบบนี้ นะครับ ต่อไปก็เอาปลั๊กนะครับปลั๊กเราประกอบกับตัวหน้าปัดมาแล้วนะครับหน้ากากมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อสายนะครับเอาสาย L สายดำนะครับต่อที่สาย L ตามปลั๊กเลยนะครับส่วนสาย N นะครับสาย N ก็คือสายสีเหลืองนะครับเราจะยัดเข้าในรูแบบนี้ เรียบร้อยนะครับก็คือสาย N สีเหลืองนะครับสาย L สีดำนะครับยัดแค่นี้นะครับส่วนของท่านไหนมีสายดินนะครับก็ให้เสียบเข้าตรงกลางตรงนี้นะครับส่วนของผมไม่มีนะครับมีแค่2สาย ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็เดี๋ยวดันเข้าไปนะครับแล้วก็ยึดน็อตนะครับหน้ากากกับตัวของปลั๊กไฟนะครับเข้าด้วยกันนะครับ โอเคครับก็ใส่น็อตเลยนะครับอันนี้มือถือกล้องก็เลยต้องใส่ไว้ก่อนนะครับใส่เดี๋ยวขันเข้าไปนะครับ2รูนะครับแบบนี้นะครับอีกตัวหนึ่งก็ใส่เข้าไปเหมือนกันนะครับ มือจะสั่นหน่อยนะครับของกล้องขยับ ขันเข้าไปนะครับให้แน่นนะครับ ในจุดนี้นี่ต้องเช็คระยะหน่อยนะครับไม่ใช่เช็คระยะเขาเรียกอะไรเช็คระดับมันหน่อยนะครับเพราะถ้ามันไม่ตรงเนี่ยเวลาเราใส่หน้ากากมันอาจจะใส่ลำบากนะครับ พอเช็คระยะได้แล้วระดับมันได้เท่ากันแล้วขนานกันแล้วนะครับมีช่องระยะให้ใส่กรอบหน้ากากมันเราก็ขันน็อตให้แน่นเลยนะครับเอาให้แน่นนะครับเพราะว่า ป้องกันเรื่องของการขยับแล้วก็น้ำด้วยนะครับ แล้วก็ใส่กรอบตัวนี้นะครับกรอบยัดเข้าไปเลยกดให้มันดังแก๊บแก๊บ เรียบร้อยนะครับแน่นตึ๊บนะครับสวยงามนะครับเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองนะครับ เสร็จเรียบร้อยการเปลี่ยนปลั๊กไฟนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเทสกันนะครับ โอเคเปิดได้สวยงาม ตามนี้ครับ
เรียบร้อยสวยงามครับผม ใช้กับเครื่องซักผ้าของเรานะครับที่เคยซ่อมไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ นะครับโอเค เรียบร้อยนะครับสวยงาม เรียบร้อยสวยงาม bye bye ไป test ระบบครับ ลองปลั๊กไฟดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา test ระบบนะคะ เพราะว่าช่างในบ้านของเราทำปลั๊กไฟใหม่ สุดยอดมาก จากที่ไม่เคยทำปลั๊กไฟเลยก็ทำได้ เริ่มต้นนะคะ เขามีฝาปิดให้เราด้วย เพราะว่าตรงเนี้ยเราโดนฝนเขาก็เลยจะมีฝาปิดให้เรานะคะเราก็เสียบปลั๊กเลยแฟบ จากนั้นนะคะ จะติดหรือไม่ติดดูได้เลย ตึงตึงว้าว ไฟมาใช้ได้ค่ะ เยี่ยม
Good job. Bye.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가.